สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชจะมาทำคลิปนะคะเกี่ยวกับเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ หรือว่าเงิน ยี่สิบห้า ยูโรนะคะจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะ ในปีนี้พศนี้นะคะก็ต้องบอกว่านะคะปีนี้นะคะหลังจากโควิดผ่านมาเนี่ยอะไรสิ่งหลายอย่างมากๆเลยนะในอิตาลีเนี่ยก็เรียกได้ว่าขึ้นราคากันเยอะแยะไปหมดเลยนะวันนี้แม่นุชก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยฉันอยากทำคลิปพอดีว่าต้องการจะไปซื้อของใช้ส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ เอ่อสิ่งที่แม่นุชจะ มาพูดในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่แม่นุชซื้อมาใช้จริงๆนะแล้วก็เลยคิดว่าเออทำคลิปให้ดูดีกว่านะคะว่าเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ย แลกถ้าเกิดว่าแลกเป็นเงินยูโรเนี่ยมันจะได้ประมาณ ยี่สิบห้า ยูโรนะคะอันนี้แม่นุชตีเป็นเลขกลมๆนะถ้าเกิดว่าอ่า ตีตาม rate ของค่าแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้มันก็จะอยู่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า นะคะแม่นุชตีเป็นกลมๆคือ ยี่สิบห้า ยูโร พัน นะคะก็ถ้าเกิดว่าคิดเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นประมาณ สี่สิบ บาทนะคะก็เรียกได้ว่ามันไม่มากกว่านี้ไม่น้อยไปกว่านี้นะคะก็อยู่ในราวๆนี้นะคะก็เลยใช้เป็นเลขกลมๆเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูภาพได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะจะได้ไม่ต้องแบบอุ้ยมันสามสิบเจ็ด สามสิบแปดจุดอะไรประมาณนี้นะมันกลมๆไปเลยดีกว่า ยี่สิบห้า ยูโรต่อ หนึ่งพัน บาทไทยนะคะว่าซื้ออะไรได้บ้างนะคะเงิน หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทไทยถ้าซื้อของในอิตาลีซื้ออะไรได้บ้างอะมาชมได้กันในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ โอเคนะคะหมวดหมู่ที่มนุษย์ซื้อมาเนี่ยก็เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งมนุษย์ไปซื้อที่ร้านเป็นร้านขายของเกี่ยวกับพวกของใช้ในบ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นของใช้ที่มนุษย์ใช้ในชีวิตประจำวันเองอยู่แล้วด้วยนะคะก็เลยอยากที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเออในแต่ละครั้งที่เราซื้อของเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะคะในจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดเราถือเงิน หนึ่งพัน บาทเข้าเซเว่นนะคะมนุษย์เชื่อว่าเราอาจจะได้ของน้อยลงหรืออะไรประมาณนั้นนะ เพราะว่าสมัยนี้ของอะไรมันก็จะแพงมากขึ้นนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแม่นุชซื้ออะไรมาบ้างนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะเจ็ดอันนี้จะเป็นตัวครีมทาหน้านะคะทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะคะเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยดีกว่าว่ามันราคาเท่าไหร่ นะเริ่มจากชิ้นแรกเลยนะคะชิ้นแรกตัวนี้นะคะก็จะเป็นยาสีฟันที่แม่นุชใช้ในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งตัวนี้ชื่อว่า Elmex นะคะ Protezione นะคะก็จะเป็นตัวที่เราใช้กันนะคะคือสามีใช้มาก่อนนะคะก่อนที่แม่นุชจะมาที่นี่นะคะเขาใช้ตัวนี้อยู่ซึ่งจริงๆแล้วแม่นุชก็จะชอบเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะใช้ตัวนั้นมั่งตัวนี้มั่งลองไปเรื่อยนะคะแต่ว่าสามีเนี่ยเขาจะโอเคกับตัวนี้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้ไม่เสียวฟันนะคะแล้วก็คือมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะเกี่ยวกับเหงือกอะไรจะดีมากๆนะคะสำหรับตัว Elmex นะคะตัวนี้เนี่ยร้อยกรัมนะคะเพื่อนๆเอ้ยร้อยร้อย มิลลิลิตร ร้อยมิลลิลิตร นะคะอยู่ที่ สี่จุดเก้าศูนย์ ยูโรนะคะ สี่จุดเก้าศูนย์ ยูโร ถ้าเกิดว่าจะให้พูดถึงว่าในคลิปนี้แม่นุชคิดอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่แม่นุชตีเป็นเลขกลมๆคือ สี่สิบ บาทนะคะต่อหนึ่งยูโรเนาะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆอ่าได้เห็นภาพกันได้ง่ายขึ้นนะคะหรือถ้าเพื่อนๆจะตีตามเรทณวันนั้นๆเลยนะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าแม่นุชจำไม่ผิดเนี่ยมันประมาณสามสิบแปดบาทนะคะเพื่อนๆก็คูณสามสิบแปดไปนะคะสำหรับตัวนี้ สี่จุดเก้า ยูโรนะคะ สี่จุดเก้าศูนย์ ยูโรผ่านไป โอเคนะคะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว เอ แซด Dent นะคะแม่ซื้อแม่นุชซื้อมาสองตัวนะคะก็คือตัวเนี้ย เป็นตัวที่ใช้ด้วยกันนะคะกับสามีเป็นของที่ใช้อยู่ตลอดนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นยาสีฟันอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งมันเป็น เอ แซด ทรี ดี White นะคะแม่นุชก็เห็นว่ามันลดราคานะคะออยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า นะคะก็แม่นุชก็เลยซื้อมาลองใช้ดูเดี๋ยวแม่นุชจะแกะให้ดูนะคะมันเป็นเกี่ยวกับทำให้ฟันขาวอะไรประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นยาสีฟันนะคะที่จะลดพวกคราบหินปูนอะไรต่างๆนะคะ เอ แซด นะคะก็ผ่านไปนะคะตัวที่สองต่อมาตัวที่สามนะคะก็จะเป็น Dermolat นะคะ Anti Anti Aging นั่นเองนะคะซึ่งเป็นครีมแม่นุชเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนครีมอ่ะเพื่อนๆแม่นุชก็เลยแบบว่าเฮอเห็นตัวนี้ นะคะจริงๆมันราคาสิบสี่ยูโรนะคะสิบสี่ยูโรแต่ว่ามันลดราคาเหลือ แปดจุดเก้า นะคะ แปดจุดเก้าศูนย์แม่นุชก็เลยเออลองซื้อมานะคะเดี๋ยวแม่นุชจะแกะให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะเป็นครีมทาหน้านะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแม่นุชก็จะใช้แบบว่าเช้าแล้วก็เย็นนะบางทีก็ซื้อตัวแบบว่า night cream มาด้วยแต่ว่าไม่ซื้อก็จะใช้แบบว่า อ่าเหมือนกันไปเลยนะคะจะเป็นประมาณนี้ นะคะนี่นะคะเป็นครีมที่แบบว่าซื้อได้ทั่วๆไปตามร้านตามซูเปอร์นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวใช้ดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวจะมา รีวิวในภายหลังนะคะเกิดใครสนใจเนาะ โอเคผ่านไปนะคะตัวนี้ แปดจุดเก้าศูนย์ ยูโรนะคะ ครีมทาหน้า anti aging วางไว้ โอเคนะคะก็ตัวต่อไปจะเป็น Astra Brush นะคะ Brush แม่นุชใกล้หมดแล้วนะแม่นุชก็เลยแบบเออซื้อมานะคะตัวนี้ เป็นยี่ห้อของ Astra นะคะเขาก็มาเป็นเหมือนแบบเป็นเคาน์เตอร์นะคะอยู่ในร้านอ่าลีลาบัวนะคะลีลาบัวแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นแคดดี้แล้วนะคะก็คือแบรนด์นี้แม่นุชเห็นแล้วแบบเฮ้ยถูกมากๆเป็นแบรนด์เครื่องสำอางมีพวกยาทาเล็บอะไรต่างๆนานานะคะมันถูกมากถูกประมาณเหมือนประมาณว่าบ้านเราก็จะแบบ อ่ามิสทีนอะไรแบบนั้นนะถูกจริงๆนะตัวนี้เนี่ยแม่นุชซื้อมานะคะ สี่จุดห้าศูนย์ ยูโรนะคะ สี่จุดห้าศูนย์ ยูโรเท่านั้นนะคะเป็นบรัช ปัดแก้มนะคะ ถูกมากๆ แม่นุชก็เลยสอยมานะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Royal Cereal นะคะ ก็ตัวนี้ แม่นุชเคยรีวิวไปแล้วนะ เป็นตัวเซรั่มที่เป็นแบบซองนะคะ ตัวนี้เนี่ยตกตัวละ หนึ่งจุดเก้าห้า นะคะ หนึ่งจุดเก้าห้า นะคะ ก็ยังไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทเลย เห็นไหมนี่ สองตัวนะคะแม่นุชก็ซื้อมาเป็นตัว anti อ่า anti เอตานะคะ ก็คือเป็นตัว anti aging นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว Nutrient นะคะ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งมนุษย์เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ ว่าอิตาลีมันก็มีครีมซองด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกไปรับชมได้เนาะ โอเคนะคะ เราก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเป็นเหมือนแผ่นรองอนามัยนะคะ ตัวนี้แม่นุชไม่เคยซื้อเหมือนกันนะ มันเห็นราคามันถูกนะคะแม่นุชก็เลยซื้อมานะคะ ตัวละ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะ ยังไม่ถึง หนึ่ง ยูโรเลยนะคะ ก็ประมาณ สี่สิบ บาทบ้านเรานะสำหรับตัวนี้ ก็จะเป็นจำนวน ยี่สิบ แผ่นนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะแกะให้ดูนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบตัวแบบราคาถูกที่สุดในตลาดเลยประมาณนั้นอะ เออแม่นุชก็ซื้อมาแบบว่าใช้ตอนที่เป็นแบบในชีวิตประจำวันอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันต้องใช้อะไรเงี้ย ก็จะเป็นแผ่นธรรมดาประมาณนี้นะเพื่อนๆ นี่นะคะ แผ่นรองอนาอ่า แผ่นรองชั้นในเนาะ ก็เลยซื้อมาศูนย์ เอ่อ ศูนย์จุดเก้าเก้า อะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะ ตัวนี้ ก็นิ่มดีนะที่แม่นุชจับ ก็โอเคอยู่อะถูกดี แม่นุชเป็นคนที่แบบว่า เห็นของถูกไม่ได้นะ ต้องซื้อนะคะ ก็ประหยัดอะไรได้ก็ประหยัดนะเนาะ ประมาณนี้ แล้วทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่แม่นุชซื้อมานะคะ ได้เจ็ดชิ้นเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆก็พอจะมองเห็นภาพนะคะ ว่าใช้ชีวิตในอิตาลีนะคะ มันใช้จ่ายอะไรแบบไหนนะคะ แล้วก็ค่าครองชีพมันประมาณเท่าไหร่เนาะ ก็จะให้เห็นภาพกันเรื่อยๆ ส่วนในคลิปต่อๆไปนะคะ แม่นุชจะมาทำอาจจะเป็นรีวิวเกี่ยวกับอ่าอ่าเกี่ยวกับอาหารบ้างนะคะ ว่ามันค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในหมวดอื่นๆเป็นอ่าโอกาสหน้าเนาะ ถ้ามนุษย์มีเวลาก็จะมาทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าโอเคค่าเกี่ยวกับอ่าความสวยความงามมันเท่าไหร่นะคะ ค่ากับข้าวอะไรมันราคาเท่าไหร่กันแล้วนะคะ ก็จะหยิบยกของแต่ละชิ้นนะคะที่บ้านเรานะคะ ที่เมืองไทยมี แล้วก็ที่นี่มีว่ามันราคาคล้ายๆกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะ ก็จะได้ให้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะว่าชีวิตในต่างแดนนะคะ มันไม่ได้แสนสบายอะไรอย่างที่หลายคนเข้าใจนะ ก็เรียกได้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มีความถูก มีความแพง มีความอะไรหลากหลายมากๆเลยนะ ก็เอาเป็นว่าแม่นุชจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ในโอกาสต่อๆไปเกี่ยวกับสินค้าในหมวดอื่นๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าเพื่อความหลากหลายนะคะ แล้วก็เพื่อความเพื่อเป็นไอเดียนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองไทยนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าเอออยู่เมืองนอกเนี่ยมันค่าใช้จ่ายอะไรแบบไหนนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะมนุษย์ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe นะคะให้มนุษย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ส่วนวันนี้มนุษย์ขอตัวลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย